ใครได้ดูเกมลิเวอร์พูลเจอโบโลญญาไหมครับ ผลเป็นไงลิเวอร์พูลชนะไป 2-0 นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนดูอันนี้มากกว่านะครับเนี่ยภาพเนี้ย เนี่ยคือผู้เล่นโบโลญญาผู้เล่นโบโลญญาเขาทำไงครับ เขาพยายามที่จะเอาชนะแผงเกมรับ ของลิเวอร์พูลถูกไหมเห็นยังผู้เล่นเกมรับลิเวอร์พูลยังเป็นแผงผมไม่สนใจนะครับ ระบบไหน สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมคือเราอะเห็นอะไรในสนาม เราเห็นในสิ่งที่ผู้เล่นโบโลญญาไม่เห็นหรือเปล่า เราเห็นสิ่งที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่เห็นหรือเปล่า หรือเราเห็นในสิ่งที่นักบอลทั่วไป คนวิเคราะห์ทั่วไปไม่เห็นหรือเปล่า ส่วนมากเวลาที่เราดูช่องทางออนไลน์นะเราจะคิดว่าแบบอ๋อเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้สุดยอดเลยเก็บเป็นความรู้แล้วก็แชร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันดีจริงนะครับ แต่ผมถามแค่เนี้ยเรารู้แล้วอ่ะเราจะต่อยอดยังไง เราจะทำยังไง นอกจากวิธีที่เขาแสดงให้ดูอ่ะ หรือวิธีที่ผมแสดงให้ดูอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนตอบมาทันทีตอนเนี้ยได้ไหม10 ข้อทันที เราพบว่าเราต้องใช้เวลานานใช่ไหมแบบโหพี่ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์นี่ ผมเป็นแค่นักบอลทั่วไปใช่ แต่ถามว่าถ้าเราเจอแผงคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยเราทำยังไง แล้วเราตอบไม่ได้ ผลคืออะไรรู้ไหม เวลาเราลงสนามจริงไม่ว่าเกมไหนนะครับ เราก็จะแบบต้องอะไร ดูไปคิดไปแล้วทำไงเดี๋ยวโหเจาะไม่ได้เจาะยากจริงฝ่ายเก่งกว่านี่ไง เราจะต้องเตรียมตัวเรื่องของความคิดตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ตั้งแต่ดูบอลแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบดูบอลอ้าวสนุกจังเลย แต่เราต้องแบบมีความคิดของตัวเองจินตนาการสร้างสรรค์ต่อยอดด้วยตัวเองได้ด้วยอ้อ แต่ฉันเป็นลิเวอร์พูลนะฉันจะทำอย่างนี้อ้อแต่ฉันเป็นผู้เล่นโบโลญญานะฉันจะทำอย่างนี้ แล้วจะรู้ได้ไงใช่ไหมทุกคนจำภาพนี้ได้หรือเปล่า ภาพนี้ผมมักจะสอนให้ทุกคนดูบ่อยๆ เอาให้ทุกคนดูบ่อยๆเพราะมันสำคัญจริงๆนะครับ เวลาเราเจอคู่ต่อสู้ แผง1คน เป็นแผง1ชั้น2ชั้น3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการเอาชนะยังไงบ้าง จากภาพเนี่ยเห็นไหมผู้เล่นลิเวอร์พูลมีแผงกี่ชั้น2ชั้น3ชั้นเห็นไหมเนี่ยมันตรงกับอันนี้ แล้วพอมาเปรียบเทียบกันเป็นไงครับ เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีวิธีการที่จะแบบเจาะเอาชนะทีมลิเวอร์พูลได้ไงบ้าง ที่มันไม่ใช่แค่แบบสิ่งที่เขาทำให้ดู หรือสิ่งที่คนอื่นๆวิเคราะห์ให้ดู เราคิดเองทำเองได้ต่อยอดตัวเองได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกได้เลยนะว่าทำให้เรามั่นใจในการเล่นแล้วก็เล่นบอลเก่งและเหนือชั้นขึ้นอย่างมาก เราจะพัฒนาตัวเองด้านความคิดในการเล่นบอลการตัดสินใจได้แบบสุดยอด แต่ในจังหวะเนี้ยผู้เล่นโบโลญญาเขาเป็นไงครับ เขาได้บอลตรงเนี้ยเห็นไหมเขาได้บอลตรงเนี้ย แล้วเขาอ่ะก็แบบส่งออกข้างอะไรสักอย่างให้เพื่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเราเราทำไงเราทำอะไรได้บ้าง เราก็อาจจะเห็นวิธีมากมายนะครับ แบบถ้าเปรียบเทียบให้ดู และนี่ก็คือสิ่งที่ผมเห็นว่าแบบนอกจากแบบออกข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะเขาทำอะไรได้บ้าง แต่ในเหตุการณ์เนี้ยเขาเลือกที่จะออกข้างแล้วก็แบบส่งให้ผู้เล่นริมเส้นนะครับ ออกข้างเลียดเส้นนะครับ แล้วผู้เล่นริมเส้นน่ะเขารับบอลแล้วก็แบบโดนประกบได้ตามใช่ไหมแล้วเขาก็คืนมา แต่เราสังเกตอะไรไหมจังหวะเนี้ยเราจำเรื่องทิศทางไปทิศทางได้ปะเราลองสร้างทิศทางไปทิศทางรอบๆตัวของผู้เล่นโบโลญญาคนที่แบบรับบอลคนนี้ซิเป็นไงครับอ้อคู่ต่อสู้เขาด้านหลังเขาเพื่ออะไรขึ้นหลังไงพี่ใช่ แล้วถ้าเกิดเขาไม่คืนเขาทำได้ไหมเขาสามารถทำได้แต่ผมไม่รู้นะว่าเขารู้หรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นข้อสังเกตนะว่าเฮ้ยบางทีเราเห็นแบบเขาเล่นเก่งเล่นดีอ่ะบางทีแล้วมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อะไรครับที่เขาอาจจะไม่เห็นแต่เราเห็น ถ้าเราเป็นผู้เล่นโบโลญญาในจังหวะเนี้ยเราเป็นคนเนี้ยเลยเราทำอะไรได้บ้างนอกจากคืนหลังทำไงครับ เราก็สามารถทะแยงหนีมาที่พื้นที่ว่างได้เห็นไหมออกข้างมาพื้นที่ว่างหรือแบบล็อกบอลกลับอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีหลายจังหวะมากหรือต่อให้แบบอะไรต่อให้คืนแล้วนะส่งคืนปุ๊บแล้วแบบผู้เล่นคนเนี้ยเขาจะคืนหลังนะครับ ในเหตุการณ์จริงอ่ะแต่ถ้าเกิดแบบอยู่จังหวะนี้แล้วเป็นตัวเราทันทีอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับว่ามีความเสี่ยงโดนเสียบอลโดนกดดันแต่ถ้าเราดึงหลอกอ่ะ ดึงมาอีกทิศทางเนี้ยเป็นไงเราเป็นไงครับเอาตัวรอดได้แล้วนี่ก็เป็นเหตุการณ์แล้วก็ความสำคัญของมุมมองทีมบอลสนามใหญ่ที่ทางไปทิศทางแล้วก็สิ่งที่ผมทำให้ทุกคนดูบ่อยๆนี่ขนาดแค่สถานการณ์เดียวช็อตเดียวนะจะได้ไม่อะไรไม่ช้าเกินไปนะครับต่อมานะเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลจะได้ประตูนะครับฮะใครได้ดูนะครับเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลจะได้ประตูผู้เล่นลิเวอร์พูลคนนี้เขาก็ได้บอลตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาทีนี้เขาเจอแผงเกมรับของผู้เล่นโบโลญญานะแบบ1 2 3ชั้นอะไรเงี้ยที่ผมบอกไงผมอยากให้ทุกคนจินตนาการนะว่าเราทำไงมันไม่ใช่แค่แบบส่งบอลให้เพื่อนที่ว่างออกข้างคืนหลังอย่างนี้นะครับจำไว้นะครับ มันได้อะมันดีมันใช่แต่พอเจอเกมระดับสูงเนี่ยเราต้องคิดอะไรที่มันต่อยอดมากกว่านั้นนะครับซึ่งในเหตุการณ์เนี้ยผู้เล่นลิเวอร์พูลทำไงครับเขาทะแยงมา1ครั้งแล้วครั้งที่2มาให้คนนี้แล้วก็เป็นไงครับบอลก็มาที่ซาร่านะครับซาร่าเขาก็เลี้ยงตัดเข้าในหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็แบบหาจังหวะยิงประตูเข้าไปนะครับซึ่งพอเรามาดูภาพรวมเป็นไงเมื่อคือการที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเล่นแบบรูปแบบเหล่านี้ เห็นไหมแล้วก็สุดท้ายซาร่าเนี่ยก็ทำการเป็นไงครับทำการเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงประตูเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดแบบเรามีความคิดต่อยอดในแบบเราอะเราทำไงพออะไรพอทะแยงมาปุ๊บเป็นไงครับทะแยง1ทะแยง2เราทะแยงต่อไปอย่างนี้ได้ไหมซาร่าทะแยงต่อไปอย่างนี้ได้ไหมก็ได้ซาร่าคืนหลังได้ไหมได้ซาร่าทำอะไรครับอาจจะทำในสิ่งที่เราคิดไว้อะไรแบบนี้ก็ได้เนี่ยจังหวะเนี้ยเราคิดว่าแบบมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดมันเป็นวิธีที่แบบลิเวอร์พูลทำแล้วใช้ได้ผลดีมากโอ้ได้ประตูแต่อะไรครับแล้วถ้าถามว่าวิธีที่ดีกว่านี้หรือมากกว่านี้เราทำไง เห็นไหมเราอาจจะคิดไม่ออกนะครับแล้วใครจำภาพนี้ได้เห็นไหมนำมาใช้อีกแล้วนะครับผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยแทนที่จะทะแยงมาอย่างนี้ใช่ไหมทะแยงทีเดียวได้ไหมแทนที่ทะแยง1ทะแยง2แล้วก็แบบนอกว่าแบบค่อยๆต่อบอลอย่างเงี้ยทะแยงทีเดียวเลยได้ไหมมาให้ซาร่าอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรครับเนี่ยออกข้างนะครับออกข้างมาแล้วก็เลียดเส้นส่งเลียดเส้นไปให้ซาร่าได้ไหมหรืออะไรครับทะแยงมาแล้วก็คืนให้ผู้เล่นลิเวอร์พูลแล้วก็อะไรครับผู้เล่นลิเวอร์พูลก็ส่งเป็นไงครับส่งทะแยงต่อไปให้ผู้เล่นซาร่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันสามารถต่อยอดได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะแม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากนะแบบสถานการณ์เกมแต่เอาแค่2สถานการณ์เนี้ย2เหตุการณ์เนี้ยเห็นยังมันมีรายละเอียดมันต่อยอดได้เยอะผมอ่ะไม่พยายามพูดถึงระบบนู่นนี่นั่นอะไรมากมายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วนะมันขึ้นอยู่กับโค้ชแต่ละคนจะใช้งานยังไงเขาจะใช้นักบอลทำยังไงเขาจะสร้างให้นักบอลมีความคิดยังไงนักบอลต้องคิดยังไงสุดท้ายคือเราคิดยังไง เราเป็นนักบอลลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยเราจะต่อยอดยังไงหรือว่าเราเป็นนักบอลโบโลญญาเราจะต่อยอดการเล่นยังไงบ้างนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้แล้วก็นำไปต่อยอดในการเล่นบอลของตัวเองนะครับแล้วก็แบบเวลาที่เราดูบอลอ่ะ ก็จะได้คิดไปด้วยแล้วก็เวลาใช้ในสนามจริงนะครับเราก็จะมีความโดดเด่นเก่งและเหนือชั้นกว่านักบอลทั่วไปแต่ไม่ใช่ว่านักบอลทั่วไปไม่เก่งไม่ดีนะครับหรือว่าแบบสิ่งที่แบบคนอื่นสอนไม่ดีนะครับ คุณต้องจำตรงนี้ไว้นะครับเพียงแต่พออะไรครับพอทุกคนต่างรู้อ่ะ พอทุกคนต่างคิดแบบเดียวกันน่ะแล้วโดนจับทางได้หรือคิดแบบในทางเลือกอื่นไม่ได้ เราก็จะไปไม่เป็นนะครับเคยเห็นบอลเกมฟุตบอลแบบเขาเรียกไงรายการฟุตบอลอะไรสักอย่างหนึ่งไหมหรือไทยลีกอย่างเงี้ยเราเห็นเกมที่แบบมันดูแบบมันดูอึดอัดดูน่าเบื่อดูแบบทำไมมันไปไม่ได้ทีทำไมออกข้างคืนหลังเนอะว่าเป็นไปได้ไหมว่านักบอลเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เห็นนะครับว่ามันมีวิธีการไหนบ้างนอกจากเขาว่าทำตามโค้ชทำตามโค้ชมันทำตามโค้ชอยู่แล้วอ่ะแต่ผมถามแค่นี้นะครับถ้าไม่มีโค้ชคุมอ่ะไม่มีโค้ชมาสั่งอย่างเงี้ยเราทำยังไงเราจะเล่นยังไงนี่คือคำสำคัญนะครับถ้าโค้ชบอกว่าอ่ะคิดเองทำเองช่วยกันเล่นซิโดยที่โค้ชแบบแค่จัดอะไรจัดระบบจัดตำแหน่งแล้วให้ทุกคนคิดเองทำเองรู้เล่นกันเองอ่ะอย่าบ่นโค้ชอย่าโทษโค้ชนะครับโค้ชต้องการให้รู้ว่าเฮ้ยตกลงแล้วในหัวของเราทุกคนน่ะมีรูปแบบการเล่นอะไรร่วมกันยังไงบ้างนอกจากออกข้างคืนหลังโยนยาวหลายคนเนี่ยแบบเอ้ยพี่โยนไปเลยง่ายดีใช่แต่ถ้ามากกว่านี้ละได้ไหมแล้วถ้าเกิดอีกฝ่ายรู้ว่าเราโยนชอบโยนยาวอย่างเงี้ยก็เตรียมดักไว้แล้วถูกปะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็ได้ความรู้และแนวทางในการเล่นบอลให้เหนือชั้นจากคลิปนี้นะครับ